ความหล่อไงความหล่อ
หน้าตาดีขึ้นกว่าเดิม
ความหล่อเหรอ
ความหล่อเราเริ่มหล่อไหม
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าไงล่ะ
สาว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 เข้าหาเยอะไหม
เอ้ยก็มี เข้ามาค่ะ
แล้วเราบอกเขาว่า
อยู่ได้
อยู่ได้คือ
อยู่ได้นะ
เข้ามาได้เลย
อยู่ได้คุยกันรู้จักกันได้
อ่า
มีเปิดใจไหมเปิดใจ
เปิดใจ ก็เปิดนะคะ
เหรอได้
ได้
มีโอกาสยัง
เอาจริงจริง
คือตอนเนี้ยมันคือตอนแรกอะเราถ้าเราประมาณ20กว่าๆใช่ไหมเราก็จะมีข้อจำกัดเยอะหน่อย
อืม
พอสัก30อะโอเคเริ่มมีเป็นแบบความรักที่มั่นคงก็โอเคละ
อืม
พอมาสักประมาณเริ่มจะใกล้เลข4เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ยเราคงจะเลือกไม่ได้แล้วเพราะไม่งั้นใช่ว่าไปถึงเลข5แน่นอน
อ่า เออ
คือไม่ติด
ไม่ติดค่ะไม่จริงๆต้องบอกว่าเชื่อว่าคือ อยู่มาเนี่ยความรักมันคือแต่เราเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะว่า
อืม
เราสบายใจกับคนไหนคือมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าพอความรักที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกับ
อืม
คนที่เห็นอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นเพศหรือเป็นอะไรที่แบบต้องผู้หญิงต้องผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นสบายใจกับคนไหนมากกว่า
อืม
แล้วตอนนี้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะอันไหนเข้าหาเรามากกว่ากัน
ก็ โอ้โห หลังๆก็เริ่มจะเป็นผู้หญิงแล้ว
เออ
หลังๆเริ่มเป็นผู้หญิงแล้วใช่
เป็นเทสของสาวๆไปแล้วตอนนี้
ค่ะ ก็ขอบคุณที่แบบว่าเขาบอกว่าเล่นกับใจเด็กหญิง
อ่า
ขอบคุณเด็กหญิงที่รู้สึกมีใจ
อ่ามีคุยบ้างยังแบบเราเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยเชียร์
ค่ะ ก็เปิดใจคุยแต่ว่าก็ค่อยๆล่ะค่ะค่อยๆเพราะว่าคือต่อให้เป็นใครก็ตามคือเหมือนมันต้องให้เกียรติเนาะ
เออ
กับผู้หญิงใช่ไหมในที่หมายถึงว่าเปิดใจ
เราก็ลวงเก่ง
มีแบบชอบเขาบ้างไหมอ่ะ
ไม่เพราะช่วงนี้ LGBT เขาเปิดกว้างไงเราก็อย่างเชียร์
อืม
คือจริงๆอ่ะส่วนตัวเชียร์ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่แค่
ก็เป็น
อืม
ว่ากับใครที่เราถูกใจที่จะคุยกับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนก็แบบว่าชอบบอกว่าโอ๊ยแบบก็บอกแล้วว่าเป็นทอมก็ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงนี่แหละแต่แค่ว่าเรามันเป็นทรงเด็กชาย
เออ
ทรงเด็กชายที่โอเคกับเด็กหญิง
เออถ้า
เรา คะยังคะขาได้
ขา
เราไม่ได้เป็น
ไม่ฮะ ไม่ฮะโอเคไหม
หยิบส้นสูงอะไรได้
แสดงว่าหลังจากนี้คือถ้าใครแบบสนใจเราหรืออะไรเล็งเราไว้อยู่ก็คือสามารถเข้ามาได้เลย
อุ้ย
ส่วนโทษนะคะดิฉันเหมือนโปรโมชั่นสินค้าที่แบบรีบมาหยิบก่อนเลข4เถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะคะก็ยินดีค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเราเข้าไปหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่เราไม่ค่อยเข้าไปตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ
ไม่ค่อยเริ่ม
เข้ามาหาเรา
เราจะไม่ค่อยกล้าใช่กากันพอเจอของจริงก็จะเรียบร้อย
เออ
จริงๆคนแบบไหนที่แบบเข้ามารู้สึกว่าโอ้โหคนนี้
ใจเหลวใจเหลว
ใช่เลยเออ
ใจเหลวเหรอ ใจบางเหรอก็เราชอบคนที่นิสัยอะค่ะที่นิสัยแบบเหมือนเอาใจใส่กันอะไรเงี้ยดูแลกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราก็เป็นมนุษย์ยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วนะทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นเวลาอยู่แล้วค่ะก็แบบว่าสบายใจคนไหนก็โอเคคนนั้นแหละ
เออ เออ
แล้วมีแล้วตอนนี้คือคุยเยอะไหมมีกี่คน
ไม่เยอะให้เราคุยทีละคน
เออ เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้ ขนาดคุยทีละคนคนยังบอกว่าเราเจ้าชู้เลย
เออ
เขาได้ใคร
ลูกเชียร์เจ้าชู้ตรงไหนเนี่ย
เราดูแพรวๆหรือเปล่า
ทุกตรง ค่ะนั่นแหละไม่เจ้าชู้ไม่แต่เหงื่อเริ่มออกนะ
อ่า
มันเริ่มมีพิรุธอ่ะ
เราไม่มีพิรุธแต่ตากล้องแบบ
หลอกกว่าตากล้องไง
ฮะ
หลอกกว่าตากล้องไง
บ้าไม่หลอกกับเขาหรอกมีแฟนยัง
เออ
เรายังอ้อแอตลอด
มีแฟนยังลูก โสด เราก็เล่นกับใจเด็กหญิงเหมือนกัน ไม่เคยเจอเลยชื่ออะไรจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟกัสโฟกัสองค์รวม
ไม่ ผลักดันหน้าที่การงานเขา
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นกำลังใจให้นะลูก
เออ
มาบ่อยๆลูก
แล้วพี่โสดใช่ไหม
ฮะ
แล้วพี่โสดไหมคะหรือว่ามีคนคุยหรือยังไง
มีคนคุยแล้ว
จะได้พาดหัวดู
เมื่อกี้ถ้าเราคุยกันแล้วนะว่าเราคุยกันยัง
ไม่ไม่
คุยแล้วนี่ไง
ไม่คุยแบบรู้จักกันเชิงลึก
เกือบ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 ใช่
อ๋อ จะเปิดตัวไหมถ้าสมมติว่าลงล็อก
ถ้าลงล็อกที่จริงไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวไม่ได้เคยเปิดตัวด้วยตัวเองนะคือส่วนใหญ่จริงๆ
โดนเปิดวะมีคนอื่นเปิดให้หรอ
นึกออกไหม เข้าใจไหมคะทุกคนคือดิฉันไม่ได้ปิดดิฉันก็ใช้ชีวิตปกติแต่อยู่ดีๆจะพามาแบบมายืนสามคู่กันอย่างเงี้ยไม่เคยทำอย่างนั้นแต่มันมักจะโดนเปิดด้วยวาร์ปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
กลัวไหมกลัวจะโดนเปิดวาร์ปไหมคะ
ไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่าก็ให้เป็นความสบายใจของเขาด้วยแล้วกัน
แล้วเตรียมกับคนที่คุยไหมว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งโดนเปิดวาร์ปเขาจะโอเคไหมหรือ
อืม
โอ้ยังไม่เคยถึงขนาด